ค่ะตรงนี้นี่คือขี่จักรยานได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็คือเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ก็คือในเรื่องของป่าชายหาด แล้วเราก็จะมีกิจกรรมของ เส้นทางปั่นจักรยาน ก็คือนักท่องเที่ยวสามารถนำจักรยานมาเอง หรือว่ามีเช่าที่ร้านกาแฟเราก็มีให้เหมือนกันเนาะก็คือ
ค่ะ
ปั่นระยะทางก็คือ1กิโลหรือว่าจะปั่นในรอบของวนอุทยานได้หมดเลย ก็คือเป็นในเรื่องของเป็นการออกกำลังกาย ส่วนใหญ่ก็จะมีพี่ๆที่ว่าเขาเป็นสายปั่นจักรยาน หรือว่าเป็นทางคณะที่จะมาจัดกิจกรรมอย่างนั้นก็อาจจะมีเหมือนกันในเรื่องของปั่นจักรยานเข้าในโซนพื้นที่ของวนอุทยานตั้งแต่โซนหน้าหาดเลาะยาวไปจนถึงปากทางเข้ามาได้เลยใช่
ค่ะ ตลอดทางที่ปั่นจักรยานนี่เราจะได้ชมอะไรบ้างคะ
ก็ถ้าเป็นหน้าหาดก็เป็นแบบวิวแบบทะเลยามเย็นถ้าช่วงเย็นช่วงเช้าถ้าช่วงเช้าๆหน่อยก็จะแบบแสงพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยปั่นจักรยานแล้วก็ชมธรรมชาติไปก็จะแบบชิลๆไปเลย ช่วงเช้าเนาะแล้วก็จะมีเลาะมาจนถึงตรงหน้าป้ายใหญ่ นั่นก็จะเป็นแบบว่าธรรมชาติแบบเย็นๆสบายๆส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะมาช่วงเช้ากับเย็นช่วงเช้าอาจจะมาเยอะอย่างเย็นอย่างเงี้ยนักท่องเที่ยวก็ยังจะมีแบบว่าทยอยเข้ามาเรื่อยๆอยู่อาจจะมีปั่นตรงหน้าหาดบ้างหรือว่าถ้าแบบบางคนเขาก็จะมาในช่วงแบบกางเต็นท์ก็จะมีเอาจักรยานมาด้วย
ค่ะ
ก็ระหว่างที่ช่วงที่แบบเดินหรือว่าในช่วงทำกิจกรรมที่ไม่ได้แบบเล่นน้ำทะเลเขาก็จะมีปั่นจักรยานภายในวนนะนี่แหละค่ะ
ค่ะ อืม
ใช่
แล้วถ้าอยากเช่าจักรยานนี่ต้องติดต่อยังไงคะ
ก็ปกติของเราไม่ได้มีให้เช่าแต่นี่ว่ามีร้านกาแฟที่จะเปิดให้เช่าบริการก็อยู่ที่ชั่วโมงละ50
ค่ะ
บาท นะถ้าเป็นร้านกาแฟแต่ว่าถ้าใครสะดวกที่มีรถจักรยานนำมาเองจากบ้านก็ได้ ที่ทะเลนี่เราเริ่มปลูกตรงหน้าหาดมากขึ้นละเพราะว่ามันจะได้มีความหลากหลายของชนิดพันธุ์ด้วย
อืม
แต่นี้ว่าถ้าเราปลูกสดหมดเลยเนี่ย เห็นไหมว่าบางต้นเนี่ยมันเอ็นละ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าอย่างโซนกลางเต็นท์อะถ้าต้นไหนมันเอ็นอย่างเงี้ยถ้ามันเกือบล้มอะเราก็จะตัดไปเลยดีกว่าเดี๋ยวมันจะโดนนักท่องเที่ยวที่เขามากางเต็นท์ช่วงลมแรงๆอย่างเงี้ยหล่นทับ
อืม
เต็นท์เขาอันตราย
ค่ะ
อันนี้คือโซนกลางเต็นท์ทางขวา นี่เป็นลานออกกำลังกาย
ถ้ากางเต็นท์ก็คือทางขวาตรงนี้อย่างเดียวที่เดียวเลยใช่ไหมคะ
นี่เลยใช่แล้วก็อาจจะมีแบบถ้าใครมีแบบเป็นเซตแบบบล็อกแบตมาหรือว่า ไม่ได้ต้องการใช้ไฟอย่างเงี้ยก็จะมากางตรงนี้โซนหน้าหาดได้หมดเลย
ค่ะ
ถ้าคนแบบว่า feel แบบ camping เลยอ่ะเขาก็จะมากางตรงโซนหน้าหาดแต่ถ้ามีแบบใช้ไฟอะไรอย่างเงี้ยอยู่ก็ตรงโซนกางเต็นท์เพราะว่าเรามีไฟให้ใช้
อืม อืม แล้วที่นี่ก็คือมีห้องน้ำห้องอาบน้ำให้ใช่ไหม
มีให้ค่ะมีให้ตรงจุดลานกางเต็นท์เลยใกล้สุด
ค่ะ
เราจะแบบเหมือนจัดสรรพื้นที่ค่ะ ให้แบบโซนกลางเต็นท์ให้อยู่แค่บริเวณนี้ เพราะว่าหนึ่งแล้วมันจะง่ายต่อการดูแลเจ้าหน้าที่แล้วก็ในเรื่องของการเข้าห้องน้ำนักท่องเที่ยวจะได้ไม่เดินไกลมาก
ค่ะ
เพราะว่าบางพื้นที่มันก็ไม่ได้เหมาะที่จะมา กางเต็นท์ซะหมดเลย เนี่ยนักท่องเที่ยวจะอยู่ในเวิ้งตรงนี้ก็มี อันนี้เป็น แปลงปลูก อันนี้ถ้าเหมือนคณะทำกิจกรรม CSR ปลูกป่าชายหาดก็จะเป็นแบบนี้
อ๋อค่ะ
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ต่อสาย ยางรดน้ำ อันนี้ก็จะเปิดก๊อกช่วงเย็น
ค่ะ ต้นไม้ที่ให้ปลูกนี่มีปลูกมีต้นอะไรบ้างคะ
ถ้าป่าชายหาดก็จะเป็นสนทะเล แล้วก็มีจิกทะเล อันนี้คือจิกทะเล
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นในพวก ต้นกระถิน
อืม
เทพาก็มี ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่นกอพยพเริ่มมาแล้ว แต่จะคึกครื้นหน่อยก็ช่วงกันยา อันนั้นคือจะเป็นแบบเหมือนเทศกาลเลย
อืม
เด็กๆก็จะมากองอยู่ตรงหน้าหาด เนี่ยหนูถึงบอกว่าตรงนี้มันจะมีความหลากหลายอย่างดีตรงที่ว่ามันเป็นป่าชายหาด แล้วพวกนกอพยพอะไรพวกนี้เขาจะลงมา
อืม
ตรงพื้นที่หน้าหาดปานคีรีของเราตรงนี้
อย่างชายหาดตรงนี้นี่คือมีนกอะไรบ้างคะ
ก็จะเป็นในช่วงนกอพยพ ถ้าช่วงนี้ยังไม่ได้คลึกครื้นมากเท่าช่วงกันยา แต่กันยาเนี่ยเขาก็จะมาเยอะขึ้น ก็จะมีพวกนกหัวโตไซเล็ก นกหัวโตไซใหญ่เนาะที่ว่าเขาจะมาประจำเลย แล้วก็พวกนกคอสั้นตีนไว แล้วก็จะเป็นนกหัวโตมาลายู ซึ่งเขาก็จะมีวางไข่หน้าหาดด้วย
อืมค่ะ
ใช่ ก็จะมีวางไข่ไปแล้วครอบครัวหนึ่งก็เลี้ยงลูกก็โตแล้ว แล้วก็อีกครอบครัวหนึ่งก็อาจจะล้มเหลวไปบ้าง ก็เดี๋ยวเขามีวางใหม่ละ แต่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้วางไว้ตรงไหน แต่เห็นมี plan แบบว่าพฤติกรรมเริ่มแบบผสมพันธุ์จะวางไข่อีกรอบหนึ่งเนาะ แต่เดี๋ยวช่วงเนี้ยเขาก็จะมีความหลากหลายเยอะขึ้น เพราะว่านกอพยพเนี่ยในแต่ละครั้งเนี่ยที่เรามาต้องมาดูเขาอะเพราะว่า แต่ละชนิดที่เขามา เขาก็จะมีแบบในหนึ่งกลุ่มเนี่ยอาจจะมีที่แปลกๆมาอยู่ 1-2 ตัว
ค่ะ
ที่จะมาเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าในช่วงนกอพยพมาเราจะต้องมาดูเขาบ่อยๆ แล้วก็จะมีพวกนกนางนวลก็เมื่อวานที่มาดูเนี่ยนกนางนวลเขาจะพาลูกออกมาหาอาหาร แล้วก็มาเลี้ยงลูกตรงหน้าหาดประมาณ 7-8 ตัว ยังตัวน้อยๆอยู่เลยค่ะ ยังแบบตัวแบบไม่ได้โตเต็มวัยมาก
เราเที่ยวชมวนอุทยานกันมาจนถึงเที่ยงแล้ว สำหรับท่านที่หิวหรือต้องการพักผ่อน ทางวนอุทยานมีร้านอาหารและร้านกาแฟบริการนักท่องเที่ยวอยู่บริเวณใกล้ทางเข้า ร้านอาหารมีเมนูอาหารทะเลสดจากชาวประมงท้องถิ่น โดยเฉพาะเมนูปูและอาหารทะเลที่เป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่ ส่วนร้านกาแฟมีทั้งเครื่องดื่มร้อนเย็นและเบเกอรี่ นอกจากนี้ยังมีห้องน้ำสะอาดให้บริการหลายจุดทั่วบริเวณวนอุทยาน รวมถึงบริเวณใกล้ลานกางเต็นท์เพื่อความสะดวกสบายของนักท่องเที่ยวทุกท่าน วนอุทยานปราณบุรีเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่ให้ทั้งความรู้และความเพลิดเพลิน นักท่องเที่ยวสามารถมาเยี่ยมชมความงามของธรรมชาติ เรียนรู้ระบบนิเวศที่หลากหลาย และร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน ขอเชิญทุกท่านมาสัมผัสบรรยากาศของวนอุทยานปราณบุรีด้วยตัวเอง และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติอันล้ำค่านี้ให้คงอยู่สืบไป